เคยสงสัยกันไหมครับว่า ลึกลงไปในระดับพื้นฐานที่สุดเลยเนี่ยจักรวาลของเรามันมีระเบียบแบบแผนอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้ล่ะครับเราจะมาไขความลับของหนึ่งในแนวคิดที่ต้องบอกว่าสวยงามที่สุดในโลกฟิสิกส์เลย นั่นก็คือคำว่าสมมาตร แล้วเราก็จะไปค้นพบกันครับว่ามันมีภาษาทางคณิตศาสตร์แบบไหน ที่เหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายความจริงข้อนี้โดยเฉพาะเลย เอาล่ะครับเรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้วลึกซึ้งมาก ก็คือกฎของจักรวาลที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะยังเหมือนเดิมไหมถ้าเราย้ายตัวเองไปอยู่อีกฟากหนึ่งของกาแล็กซี่ หรือว่าการทดลองที่เราทำในวันนี้ มันจะให้ผลลัพธ์เหมือนเดิมหรือเปล่า ถ้าเราย้อนเวลากลับไปทำเมื่อพันปีก่อน หรือทำในอีกพันปีข้างหน้าคำถามพวกนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือในหมู่นักฟิสิกส์เนี่ยเขามีคำศัพท์คำหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยครับสำหรับไอเดียที่ว่ากฎต่างๆ มันไม่เปลี่ยนแปลงคำนั้นก็คือคำว่า สมมาตรหรือ symmetry ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ได้หมายถึงแค่รูปทรงที่สวยงามที่เรามองเห็นด้วยตานะครับ ในทางฟิสิกส์แล้วเนี่ยคำนี้มันมีความหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็ทรงพลังกว่านั้นเยอะเลย ลองฟังคำจำกัดความที่งดงามของนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อแฮร์มันไวโอดูนะครับ เขาบอกไว้ว่า สิ่งหนึ่งจะสมมาตรก็ต่อเมื่อเราสามารถกระทำบางอย่างกับมัน แล้วมันยังคงดูเหมือนเดิมทุกประการ อืม เป็นคำนิยามที่เรียบง่ายนะ แต่ทรงพลังมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วมันหมายความว่ายังไง เพื่อเห็นภาพชัดๆเลยนะ ลองนึกถึงแจกันสวยๆ สักใบหนึ่งครับ อ่ะ เรามองมันอยู่ แล้วเราก็หลับตาลง ในระหว่างนั้นมีคนแอบมาหมุนแจกันใบนั้นไปครึ่งรอบพอดีเป๊ะ พอเราลืมตาขึ้นมาคำถามคือเราจะรู้ไหมครับว่ามันถูกหมุนไปแล้วคำตอบคือไม่รู้เลย เพราะมันดูเหมือนเดิมทุกอย่าง นั่นแหละครับ คือความหมายของสมมาตรในการหมุน แจกันมันยังคงเหมือนเดิมเป๊ะๆ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับมันแล้วก็ตาม เอาละทีนี้เราจะลองเอาแนวคิดเรื่องสมมาตรเนี่ยมาใช้กับกฎของฟิสิกส์จริง ๆ กันบ้าง โดยจะใช้การทดลองในจินตนาการที่มีตัวละครสองคน คือโจกับโมครับ ลองจินตนาการตามนะครับว่าโจกับโมเนี่ยอยู่ในห้องทดลองที่เหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่าห้องของโมเนี่ยมันอยู่ห่างออกไปทางขวาหน่อยนึง ในทางฟิสิกส์เราเรียกการเลื่อนที่แบบนี้ว่าการเลื่อนขนานหรือ translation คำถามสำคัญก็คือ พวกเขาทั้งสองคนจะสังเกตเห็นกฎฟิสิกส์เหมือนกันหรือเปล่า แน่นอนครับว่าโจกับโมเนี่ยเขาจะใช้ตัวเลขพิกัดไม่เหมือนกันเพื่อบอกตำแหน่งของวัตถุ เพราะจุดอ้างอิงมันคนละที่กัน แต่แต่เมื่อพวกเขาลองวัดแรงที่กระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอ้โห พวกเขาได้ค่าแรงออกมาเท่ากันเป๊ะเลยครับ นี่คือคำใบ้แรกที่สำคัญมากๆเลยนะ และนี่ก็คือข้อสรุปที่ยิ่งใหญ่ข้อแรกครับ ไม่ว่าจะทำการทดลองที่นี่ ที่นั่น หรือที่ไหน ๆ ในจักรวาล กฎการเคลื่อนที่ก็ยังคงเป็นจริงเสมอ นี่เป็นการแสดงให้เห็นเลยครับว่ากฎของฟิสิกส์เนี่ยมันมีความสมมาตรภายใต้การเลื่อนขนาน หรือ translation นั่นเอง เอาละครับมาลองทำให้มันซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึง แล้วถ้าเกิดว่าโมไม่ได้แค่เลื่อนที่แหละครับ แต่เขาเกิดหมุนระบบพิกัดของเขาทั้งหมดเลย ให้มันทำมุมกับของโจ อะไรจะเกิดขึ้น โอ้ดูสมการพวกนั้นสิครับ มันเริ่มจะดูยุ่งๆแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ต้องพยายามไปทำความเข้าใจคณิตศาสตร์ทุกตัวก็ได้ครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ ถึงตัวเลขมันจะดูซับซ้อน แต่รูปแบบของสมการที่ใช้แปลงพิกัด กับรูปแบบของสมการที่ใช้แปลงองค์ประกอบของแรง มันเป็นรูปแบบเดียวกันเป๊ะเลย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ และมันก็คือคำใบ้ที่สำคัญมากๆเลย แล้วพอผ่านการคำนวณที่ดูเหมือนจะซับซ้อนวุ่นวายพวกนั้นไปได้เนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังคงยืนยันสิ่งเดิมเป๊ะๆเลยครับ คือกฎของนิวตันยังคงเป็นจริงในระบบพิกัดที่หมุนไปของโม นั่นก็หมายความว่ากฎฟิสิกส์จะไม่ได้สมมาตรแค่การเลื่อนที่นะ แต่ยังสมมาตรภายใต้การหมุนหรือ rotation ด้วย ถึงตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่ากฎฟิสิกส์เนี่ยมันมีความสมมาตร แต่การพิสูจน์แบบที่เราเพิ่งทำกันไปเมื่อกี้ มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเราต้องมานั่งทำคณิตศาสตร์แบบเมื่อสักครู่นี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับทุกๆกฎในฟิสิกส์เลยนะ ทั้งกฎของไฟฟ้าแม่เหล็ก ทั้งกลศาสตร์ควอนตัม โอ้โห มันคงจะน่าเบื่อแล้วก็วุ่นวายสุดๆ ไปเลยใช่ไหมล่ะครับ คำถามนี้แหละครับคือสิ่งที่นำเราไปสู่การค้นพบเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่เข้ามาปฏิวัติวงการฟิสิกส์เลย มันต้องมีสิ มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ที่จะแสดงความจริงอันสวยงามของธรรมชาติออกมา โดยที่เราไม่ต้องไปจมอยู่กับกองสมการที่มันซับซ้อนแบบนั้น และคำตอบก็คือ มีครับ นักฟิสิกส์กับนักคณิตศาสตร์เนี่ยเขาได้พัฒนาภาษาใหม่ขึ้นมาเลย เป็นภาษาที่ไม่ได้มีไว้แค่คำนวณนะครับ แต่เป็นภาษาที่ถูกออกแบบมาเพื่ออธิบายจักรวาลที่มีความสมมาตรโดยเฉพาะ และภาษานั้นก็คือเวกเตอร์ครับ นี่หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เวกเตอร์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ลูกศรที่มีขนาดและทิศทางนะ แต่นิยามที่แท้จริงของมันคือ ชุดของตัวเลขที่ปฏิบัติตัวเหมือนกับพิกัดในอวกาศ เมื่อมีการหมุน ยังจำรูปแบบสมการที่เหมือนกันเป๊ะๆจากการทดลองของโจกับโมได้ไหมครับ นั่นแหละครับคือคุณสมบัติสำคัญของเวกเตอร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แยกระหว่างเวกเตอร์ออกจากชุดตัวเลขธรรมดาธรรมดาทั่วไป ก็คือกฎการแปลงค่าที่เฉพาะเจาะจงนี่แหละครับ ถ้าปริมาณไหนก็ตามมีองค์ประกอบ สาม อย่าง แล้วมันปฏิบัติตัวตามกฎนี้เป๊ะๆ เมื่อมีการหมุน ปริมาณนั้นก็คือเวกเตอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงความเร็ว หรือการกระจัดก็ตาม และตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของการอธิบายนี้กันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าภาษาของเวกเตอร์เนี่ย มันทรงพลังแล้วก็สง่างามขนาดไหน ลองดูความแตกต่างนี้สิครับ ทางซ้ายเนี่ยคือความยุ่งเหยิง สมการสามอันที่เราต้องมานั่งพิสูจน์ทีละตัวทีละแกน แต่ทางขวาคือทั้งหมดที่เรารวบเอาไว้ในสมการเวกเตอร์สั้นๆ แค่สมการเดียว F เท่ากับ ma นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องความสั้นนะครับ แต่มันคือความสง่างามทางคณิตศาสตร์ล้วนๆเลย และนี่ก็คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดครับ การที่เราเขียนกฎฟิสิกส์ในรูปของเวกเตอร์ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเขียนให้มันสั้นลงนะ แต่มันคือการรับประกันเลยว่ากฎนั้นมีความสมมาตรต่อการหมุน ฝังอยู่ในตัวมันเรียบร้อยแล้วโดยอัตโนมัติ คือจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราเขียนว่า F เท่ากับ ma เนี่ย เรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่อยู่ทางซ้ายกับสิ่งที่อยู่ทางขวา มันเป็นเวกเตอร์ทั้งคู่เลยนะ ดังนั้นพวกมันจึงต้องปฏิบัติตัวเหมือนกันเป๊ะๆ เมื่อมีการหมุนเกิดขึ้น นี่แหละครับที่ทำให้สมการนี้มันเป็นจริงเสมอ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตาม โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งพิสูจน์อะไรให้วุ่นวายอีกแล้ว มันเหมือนกับเราถอดรหัสลับของธรรมชาติได้สำเร็จแล้วนั่นเอง และมันก็ไม่ได้มีแค่กฎของนิวตันนะครับ ลองดูกฎอื่นๆ อย่างพลังงานจลน์หรืองานสิครับ จากที่เคยเขียนยาวๆ ยุ่งๆ พอเปลี่ยนมาเขียนด้วยภาษาเวกเตอร์ปุ๊บ มันดูเรียบง่ายแล้วก็สวยงามขึ้นมาทันทีเลย นี่แสดงให้เห็นเลยครับว่าภาษานี้มันเอาไปใช้ได้กว้างขวางขนาดไหน ดังนั้นนะครับเวกเตอร์เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่เคล็ดลับทางคณิตศาสตร์ การที่มันมีประโยชน์มหาศาลในทางฟิสิกส์ก็เพราะว่ามันสะท้อนความจริงที่ลึกซึ้งมากๆของธรรมชาติ ความจริงที่ว่าจักรวาลของเรานั้น มีความสมมาตรอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่า หรือว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งที่มนุษย์เราคิดค้นขึ้นมา แต่มันคือภาษาพื้นฐานที่จักรวาลใช้เขียนกฎเกณฑ์ของตัวมันเอง แล้วมันจะยังมีความลับอะไรอีกบ้าง ยังมีสมการที่สวยงามสมการไหนอีกที่กำลังรอให้เราไปค้นพบคำตอบอยู่ครับ